ไปให้สุด ไปให้เสี่ยง ไปอย่างไรให้ดี ไป ครับเซนโฮม โอเคขึ้นไปครับ ขึ้นไป เวน โอเค โอเค overworld โอ้โอเค คลิกสักรอบครับ ดับเบิลคลิกที่ overworld Space Station ผมต้องไป screenshot ให้ได้ ล็อกลอย อย่าล็อกลอย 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 โอเค ตรงนี้แหละอายิ้ม โอเค แชะ โอเค อีในกล่องนี้พาราเชสอี เคสาม เคสาม เอาละ ก็ คิว โอ้ย Galactic ครับ ทำอะไรให้น่ากลัวครับ Opportunity Dimension สอง Date Location สิ่งที่หายไป อยากกูไม่ได้ เจ้าเบโด มีสิ่งมีชีวิตอะไร แปลกๆมากไหมอ่ะ อาจทุบทุบไปอ่ะ ต่อไปนะครับเราอาจจะมาดู แบบพวกสิ่งมีชีวิตกันนิดนึงนะครับเพราะมันมีสิ่งมีชีวิตอะไรที่แปลกแตกต่างไปบ้าง อะไร ลวกเอาเอาแล้วมันคืออะไร ไม่ใช่โดรนโดรนครับมันคือโดรน คือโดรนอ๋อ โอเค Forestry Farm Control นาซาอู นี่เราไปเราดูกันครับ อันนี้อะไรอ่ะ เอฟ สาม H โอเค ดูครับ ความคงทน เอ่อ ความคงทน เออเรามาดูกันดีกว่า ว่าดาบไหนดีกว่าดีที่สุดนะครับ ไทเทเนียม Heavy Duty นะครับ ดูครับ หกจุดห้า อันนี้แปด อันนี้หก ไทเทเนียมดีที่สุดนะครับ โอเค จะลองเอาไปดูทีทับ ทับ game mode ทับ game mode ศูนย์ โอเค ผมจะลองเอาไป ตีสิ่งมีชีวิตดูครับ ทำแบบนี้ก่อน โอเค มันจะได้เห็น เออ durability ได้นะครับ ดูครับ อันนี้เจ็ดร้อยหกสิบแปด อันนี้หนึ่งพันครับ โอเค อันไหนดีสุดครับ ถ้าใครบอกว่าจะใช้นิดๆหน่อยๆนะครับ จะใช้นิดๆหน่อยๆ ก็แนะนำไทเทเนียมนะครับ ถ้าเกิดใครแบบจะใช้ในระยะยาวนะครับ แนะนำ นะครับ เดชครับ เพราะว่า durability ความคงทนมันสูงนะครับ ส่วน heavy duty อันนี้นะครับ กาก อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนี่อะไร ทำให้แบบ อู้ ไม่เลยกินดิ ออกรา อ่ะผมจะชิส น่าสนใจครับ สองอันนี้ครับ น่าสนใจ ครับ ความคงทนสูงนะครับ ทับเกม ทับ game mode ทับ game mode โอเค ยังไม่ค่อยชินครับ เทียบกับกัน ผมชินปุ่ม เอฟ สาม เอฟ สี่ Volcanic Pickaxe อันนี้คืออะไร เอ่อ ไม้สามคูณสาม area เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ ไปกด เอฟ สาม เอฟ สี่ กัน ทับเกม ทับเกม ทับ game mode ศูนย์เอา โอเค ไปลองนะครับ อ่า จริงๆด้วยครับ ไป เอ ที วี Ultimate เลย ดูความคงทนครับ โอ้โห คุณผู้ชม มัน มันขุดแบบเร็วมากเลยอะ แบบไม่สนใจด้วยว่า ว่ามันคืออะไรบ้าง แบบไม่สนใจครับว่ามันคืออะไรบ้าง สุดยอดอะ ชึบ ชึบขุดบท แร่ทีน แร่ทีน ขุด ขุด คนนั้นแร่อะไร ทองแดง ขุด ขุด เออ ดูครับ ชึบขุดครับขุดขุดอีกขุดอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ยมัน ได้แร่อะไรมาบ้างแร่อลูมิเนียม ขุดอีกอุ้ยมีแร่ถ่านแร่อลูมิเนียม ขุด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  โอเค โอ้โห ใช้ในการทำลายล้างครับ ความคงทน หนึ่งพันกว่าอุ้ย คุ้มแล้วแหละ วิธีการคราฟอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่า ถ้าเกิดมันคราฟง่ายคือคุ้มสุดเลย ขุด bedrock ได้ไหมขุด bedrock ไม่ได้ ถ้าเกิดขุด bedrock ได้ เจ๋ง เป็น game mode game mode สามโอเค ขึ้นไปเร็วๆ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวอ่ะ ดูครับ ขุดได้ขนาดนี้เลย pickaxe ไม่พังด้วย ถ้าเกิดเป็น pickaxe diamond นะครับ ขุดขนาดนี้ผมว่าพัง ลึกไม่ลึก ลึกไม่ลึกไม่ลึกใช่ไหมได้ มาก ลงไปนิดนึงมาก ถุย ก็ โอเค ก็สำหรับ modpack นะครับ Galectic Craft นี้นะครับก็เป็น modpack ที่ มีความน่าสนใจนะครับแล้วก็ แปลกนะครับ ถ้าเกิดจะบอกว่ามันคล้ายกับอะไรนะครับ มันคล้าย Galectic Craft อันนี้นะครับ modpack ทุก mod ที่มีเลยนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนกับ มันเป็น Minecraft ที่ อัปเดตมาแบบเยอะมากๆจนไม่รู้จะอัปเดตอะไรต่อได้แล้วอะ สำหรับอันนี้นะครับ ดูความสวยงามมาก นั่งดูพระอาทิตย์ตก หิ่งห้อย มีหิ่งห้อยด้วย หิ่งห้อย มีหิ่งห้อยด้วยครับ สวยงามครับ เอ๊ะไบโอสวอปแลนด์เหรอ ครับ เกม สาม Spectator ไม่เป็นสวอมหรอกเหรอ มีไบโอม ของโอเพที่ไหมอ่ะ ทำไมมันถึงไม่มีผมงง งงแบบ สุดๆไปเลย Spectator ขึ้นมาแบบนี้โอเค ผมกำลังหาอยู่เนี่ย ว่าตรงนี้มันน่าจะ คลายพื้นที่สปอนเราเลยแฮะ สปอนวัด ไม่มี ดูครับ โอเค ผมไม่อยากโหลดฉากเยอะเดี๋ยว เดี๋ยวคอมผมมันอะไรนะ ไอ้ผ้าโอเค อุ้ยอุ้ยจิ๊บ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  ชิบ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 โอเค คือพอผมถ่ายคลิปนี้จบแล้ว ถามว่าผมจะลบมอสนี้ทิ้งไหมครับ มันต้องมีการลบทิ้งแน่นอนครับแต่ว่าอาจจะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ นะครับ ก็ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับสำหรับมอส ที่มีชื่อว่า มอดแฮกนะครับที่มีชื่อว่า Galectic craft Mod Hack นะครับ เย่นะครับเย่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ซีด โอเค เอ่อ แมปนี้ครับ เดี๋ยวผมอาจจะแจกนะครับ ไม่รู้ว่า ไอ ดี แท้ที่เล่นบน Minecraft Launcher นะครับ มันจะ เล่นได้หรือเปล่า แต่ว่า ก็นั่นแหละครับ ผมจะแจกนะครับ ยังไงผมก็จะแจก โอเค สวัสดีครับ ผมแจกไฟล์แมปแน่นอน แน่นอน